เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เห็นอิหยังเนาะ เห็นอิหยังเนาะ ว้าย ว้าย เห็นอิหยังวะนี่ โอ้ย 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 อิหยังเนาะ เอาแล้ว เอาแล้ว เห็นอิหยังเนาะ ว้าย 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 ปะโถ โถ โถ ว้าย เหมียวนักล่า ออกผจญภัยแล้ว หลังจากฝนหยุดตกพี่น้อง ว้าย พุ้น ไปแล้ว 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 โอ้ย เบิ่งสำรวจ ว้าย ผู้ใดเอาดินมาใส่หม่องนี้วะ ย่างนุ่มดีคัก ว้าย ฝนตกกะบ่แฉะ โอ้ย พุ้น พุ้น ไปท่อไปนั่นนี่ละ ไปเบิ่งอิหยังในท่อน่ะ โอ้ เพิ่นนี่ พุ้น พุ้น พี่น้อง สำรวจ สำรวจ โอ้ ได้ยินเสียงนกบ่ได้เด้พี่น้อง พุ้น ได้ยินเสียงนก แนม แนม แนมถึงต้นไม้แล้วพี่น้อง พุ้น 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 ช่วงนี้ก็สิก่อวอดกับนกพี่น้อง กวนนกช่วงนี้ เพราะว่าฝนตกกะปอมบ่ออก เพิ่นก็สินี่ละ ย่างเลาะหานก ไล่นก ตามต้นไม้แหน่ หลังคาแหน่ว่าซั่น โอ้ย ชีวิตประจำวันเพิ่นก็จั่งซี้ล่ะพี่เหมียว โอ้ย พี่น้อง คักอยู่เด้ลูกบ้านนี่พี่น้อง เตอเพิ่นสร้างแต่คอนเทนต์ให้ป้าป๋าได้แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ พุ้น พุ้น แนมเบิ่งหยังอีกน้อนี่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง บ่ธรรมดา เหมียวเหมียว นางกวักประจำร้าน โตตึงประจำร้าน พุ้น ตอนนี้จะบอกว่าพี่ลาเต้นอนอยู่ในหลุมคือเก่าพี่น้อง พี่ลาเต้ค่ำๆ พุ้นเพิ่นจั่งสิออกจากหลุม โอ้ย พุ้น พุ้น หาหยังน้อลูกสาวนี่ โอ้ย อยากหาหยังบุนี่ สำรวจ สำรวจ ไปเฮ้ย ย่างดีๆ เลย ระวังงูคาบคอเด้ โอ้ย พุ้น พุ้น เอ้ย พุ้น พุ้น ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว หาหยังบุนี่ พุ้น พุ้น มักแฮงหม่องนี้ ฮู้ว่ามันฮกปานใดก็มักหมุ่นเข้ามา โอ้ เพิ่นนี่ พุ้น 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 เหมียวเหมียว อีหล่าสำรวจหยังลูก พุ้น พุ้น ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 โอ้ย พุ้น พุ้น เอ้ย พุ้น เฮ้ย เบิ่งหยังเนาะ ว้าย กระถางต้นไม้มีหยังเนาะเนี่ย กระถางเขาไว้ปลูกต้นไม้เด้ลูก อีหล่าสิไปสำรวจบ่ได้เด้ ไปอีหล่าหาหยังแน่หั่น โอ้ พุ้น พุ้น นกอยู่เทิงต้นไม้ คือบ่ขึ้นไปหาไล่มัน พุ้น ดม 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 จักหน่อย จักหน่อย ป้าป๋า จักหน่อย เฮ้ย เสียงหยังวะ เสียงหยังวะ โอ้ย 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 นั่งก่อน แม่นนั่งหยังอะ โอ้ย เยี่ยว ว้าย ว้าย พุ้น พุ้น บ่อายคนเลยเว้ย พุ้น พุ้น เอฟซีเบิ่งตั้งหลาย พุ้น ว้าย พุ้น พุ้น ถมกัน ไป ถมกัน เดี๋ยวคนสิเห็นว่าเหมียวเหมียวเยี่ยวหม่องนี้ ว้าย โอ้ย คักเติบอยู่พี่น้อง พู้น พู้น เคลียร์ ถม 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 บ่มีไผเห็นหรอกนะ ว้าย คักขนาด